สวัสดีนะคะเพื่อนๆทุกๆท่านนะคะวันนี้โอจังจะชวนเพื่อนๆมากินข้าวกันนะคะ อันนี้ก็จะกิน หมกหมกปลานะคะหมกปลาสวายแล้วก็ ไก่ย่างนะคะ ไก่ย่างแล้วก็ ลาบนะคะ ลาบกุ้งนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มนะคะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะเพื่อนๆมาเด้อมากินข้าวกับโอจังนะคะ ปลาที่ได้วันนั้นนะคะที่โอจังไลฟ์สดวันนั้นนะคะตัวโตมากนะคะเพื่อนๆปลาสวายหนักหนึ่งกิโลสี่ขีดนะคะเพื่อนๆก็เลยเอามาหมกนะคะก็ รับประทานกันเลยนะคะ ส่วนไก่โอจังก็ซื้อมาจาก ร้านนะคะที่เขาขายนะคะอยู่ในห้าง แห่งหนึ่งนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและส่งกำลังใจนะคะโอจังจะให้เพื่อนๆได้รับ ชม การทานรับประทานอาหารนะคะชวนเพื่อนๆมาทานข้าวนะคะแล้วก็ฟังเสียงพิณไปด้วยนะคะขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจที่เพื่อนๆทุกๆท่านเข้ามาส่งให้โอจังนะคะ ขอบคุณนะคะขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ เฮงๆปังๆทุกบ้านนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ เลิฟๆทุกท่านทุกบ้านนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ทำทุกวันให้มีความสุขนะคะเพื่อนๆ ขอโทษขออภัยนะคะที่ใช้มือนะคะก่อนที่จะรับประทานอาหารเราก็ล้างมือกันแล้วนะคะ สำหรับท่านใดที่ไม่ใช้มือโอจังก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ที่ไม่สุภาพนะคะขอขอโทษด้วยนะคะ วันนี้ก็ฝนตกนะตกตกตอนเช้านะแรงมากเลยนะคะเพื่อนๆส่วนตอนบ่ายกลางวันมาก็แดดร้อนนะ แต่วันนี้รู้สึกว่าจะมืดเร็วนะ เพราะว่าปกติช่วงห้าโมงยังไม่มืดนะวันนี้จะมืดหรือว่าจะเป็นฤดูหนาวแล้วเพื่อนๆ จะเข้าเดือนที่สิบแล้วเนาะ ขอให้ทุกท่านเพื่อนๆทุกคนนะคะรักษาสุขภาพกันด้วยนะ เลิฟๆทุกท่านนะคะ ส่วนถ้วยเล็กๆก็จะเป็นน้ำจิ้มไก่นะคะเพื่อนๆ ส่วนที่บอกลาลาบกุ้งนะคะจะเป็นกุ้งตัวใหญ่นะคะตรงกุ้งตัวใหญ่ที่อยู่ในห้างนะคะโอจังก็ เอามาลาบนะคะเสร็จแล้วก็ เอาไป คั่วให้สุกก่อนนะถึงกินนะคะ อร่อยนะคะหวานไปอีกแบบหนึ่งนะคะตัวใหญ่นะไม่ได้เอากุ้งฝอยทำนะคะ ที่สวนหลังบ้านโอจังก็มีนะคะกุ้งฝอยแต่แต่ยังไม่อยากกินนะคะให้เขา แพร่ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ช่วงนั้นโอจังเอาขึ้นมาเยอะแล้วนะคะก็ให้ระบบนิเวศของเขา อ่า ได้ ขยายพันธุ์นะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ส่งกำลังใจให้โอจังจนจบม้วนนะคะ คลิปนี้โอจังก็ฝากเพื่อนๆไว้นะแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์นะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กันเสมอนะคะ ถึงโอจังจะไปหาช้า โอจังก็ก็ไปนะคะ ขอโทษด้วยนะ บางทีก็ไปแว้นเพลินนะคะ ไม่ได้ดูหลังบ้าน แต่โอจังก็พยายามไปให้ทั่วถึงนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะกำลังใจดีๆ ที่ทุกคนมีให้บ้านโอจังนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบายค่ะ